อันนี้ครับมาอยู่หน้าสวนวันนี้มาอยู่หน้าสวนที่สวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสระเกศครับโอ้โหบรรยากาศดีมากครับที่ Koh Samui ครับโอ้โหบรรยากาศดีมากโอ้โหบรรยากาศดีมากเช้าเช้าครับเช้าเช้าสายสายหน่อยครับเช้าสายหน่อยไม่ไม่เช้ามากครับโอ้โหนี่ครับบรรยากาศนี่ครับ นี่มีรถจักรยานมีอะไรนั่นจะพาไปชมนั่นรถรถเก่ารถเก่า นะเจ้าฮอนด้าซิตี้ครับเดี๋ยวไปดูจอดอยู่ตรงนั้นครับ ไปชมดูเดี๋ยวไปชมบรรยากาศดูมาเที่ยวชมกันมามาเที่ยวกันพักผ่อนนะที่ Koh Samui ครับ นี่นี่พาไปชมรถเก่าว่าวันนี้โอ้ จอดทิ้งไว้นานแล้วครับมา ตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดแล้วนะ ก่อนโควิดแล้วก็พอดีพอดีทำอาคารนี้ นะ ทำศาลาที่ชมวิวตรงจุดชมวิวนี้แล้วก็คันนี้จะมาจอดเอามาจอดทิ้งไว้ตรงนี้ที่จริงมีโรนจอดจอดรถตรงนี้ครับนะ นะแต่มาทิ้งไว้จะมาจะมาจอดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วเอามาเข้าไว้ตรงนี้ที่เดิมนะแต่ยังไม่ยังไม่ได้มาไว้นะมีโควิดมีอะไรก็มาจอดทิ้งไว้เนี่ยโอ้เนี่ยดูมีทั้ง มีทั้งผ้าคลุมรถมีทั้งเต็นท์นะพังไว้ด้วยกันโอ้นี่นี่นี่หมดอายุครับหมดอายุ รถก็ไม่ได้ใช้ครับเนี่ยมาให้มาชม ชมบรรยากาศโอ้นี่ครับสภาพสภาพ สภาพเก่าครับมาจอดนานครับจอดนาน จอดนานจนผ้าคลุมรถขาดแล้วก็เต็นท์ยังยังพังไว้ด้วยนะโอ้เต็นท์นี่โอ้นี่ครับเนี่ยมาชมโอ้ นี่นี่มาชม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 ใกล้ๆนะ โอ้นี่ครับนี่ครับนะใครสนใจรถเก่าก็มามามาดูได้ครับมาดูได้ โอ้นี่ครับดูสภาพ เนี่ย นี่ มีทะเบียนมีอะไรเรียบร้อยครับนะ นี่ ท้ายรถเจ้าท้ายรถ ท้ายรถเจ้าเนี่ยนี่ ท้ายรถนะฮอนด้าครับฮอนด้า นะนี่ครับสภาพโอ้ นี่ด้านด้านหลังนะนะ นะ นี่ครับนี่ครับสภาพนี่ ไปชมดูโอ้ ล้อจมดินเลยล้อจมดินเลย ล้อจมดินเลยสองข้างเลย สี่ข้างเลยนะโอ้นี่ครับนี่ครับสภาพ นะ ไปชมดูนี่ โอ้เดี๋ยวจะเปิดข้างดูข้างในนะเอาให้ดูได้ก่อนนะเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ก่อนนะเดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนแล้วเอาแค่แค่นั้นก่อนแค่ดูก่อนดูก่อนว่า มันเป็นยังไงนะ เอาที่พอดูได้ก่อน โอ้นี่ขาดเลยเดี๋ยวได้เอากรรไกรตัดหน่อย นะ โอ้สภาพ สภาพเต็มที่แล้วไหม เดี๋ยว สภาพเต็มที่เลย เนี่ย นะ แล้วก็มาดึงอีกทีนะ นะนี่ดูดูให้ดูให้ดูสภาพภายในให้ดูอะไรก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้างยังไม่ดูแล้วครับนะตั้งนานแล้วนะจอดทิ้งไว้จนนั่นเลย ไม่ได้ใช้เลยครับนะ ไม่ได้ใช้เลย จอดขับมาจอดครับนี่ขับมาจอด ขับมาจอดครับนี่ครับ ชมมาดูดิ โอ้ข้างในเป็นไงเนี่ย โอ้ มีล็อกกุญแจด้วยนะโอ้นี่ครับ นี่ครับ โอ้ เนี่ย ไม่เปิดได้ง่ายครับมีล็อกกุญแจได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอากุญแจมาเปิดพอดีลืมเอากุญแจมานะ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ โอ้โอเคครับมานะไปดูสภาพก่อนโอ้โหสภาพนะ สภาพเต็มที่เลยนี่ นี่นี่ นี่ นี่ โอ้นี่ครับ นี่ครับนี่ นะโอเคนะยังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอากุญแจมาเปิดรถให้ดูอีกทีโอเคครับ เยี่ยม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 โอ้โหจอดอยู่นานเลยนะ จอดอยู่นานเลยนะ นะ นะ นะโอเคครับมานะเยี่ยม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 นะนะอยู่อยู่มานานนะอยู่มานานนะอยู่มานานเก็บไว้นานนะเก็บไว้นานเลยนะถ้าใครสนใจก็มาแวะมาชมได้นะโอเคครับมาเยี่ยมเยี่ยม สภาพนี่โอ้โห